สวัสดีครับ ผมนายตรีพิมุข สกุลดี นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันกำลังเป็นนิสิตฝึกงานอยู่ที่บริษัท Hitachi ABB Power Grids ครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อที่ได้ศึกษาไปในระหว่างฝึกงานนะครับ นี่ก็คือหัวข้อ Optimization Aspect in Smart Grid โดย ดรไฟซา ฮาฟิส นะครับ ซึ่งเป็นนักวิจัยของ Hitachi ABB Power Grid ครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันก่อนว่าในอนาคตระบบไฟฟ้ากำลังจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ส่วนแรกนะฮะ ระบบผลิต จากการที่เป็นระบบผลิตขนาดใหญ่ ใช้โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ ในอนาคตเนื่องจากมีความต้องการที่จะใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้มีเป็นพลังงานหมุนเวียนขนาดเล็กๆมาใช้แทนนะฮะ เป็นขนาดเล็กๆแต่ว่ากระจายตัว ต่อมาก็ในส่วนระบบส่งจ่ายนะฮะ จากในปัจจุบันเนี่ยที่จะส่งเป็นสายส่งขนาดใหญ่ แล้วก็ส่งระยะทางไกลๆ ในอนาคตก็จะเปลี่ยนไปเป็นสายส่งที่มีขนาดเล็กลง ระยะทางสั้นลง แต่ว่าจะมีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ระบบจำหน่ายนะฮะ จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ก็คือจากที่ Power Flow เนี่ยจะไหลอย่างทางเดียวนะฮะ จาก Generation มา Transmission มาที่โหลดจำหน่ายนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบ bidirectional ก็คือสามารถมีกำลังไหลย้อนกลับได้ เนื่องมาจากการที่ตามบ้านเรือนมีการติดตั้งแผง พี วี มากขึ้น มีการผลิตแบบกระจายตัวมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของผู้ใช้ไฟ ก็จากปัจจุบันที่จะเป็นผู้ซื้อไฟเพียงอย่างเดียวในอนาคตก็อาจจะขายไฟได้ด้วยนะครับ ก็ในการที่จะทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นตามที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะต้องมีการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานที่ดี เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนได้อย่างราบรื่นนะฮะ ซึ่งแนวคิด Smart Grid เนี่ยก็เป็นแนวคิดที่ตอบโจทย์ได้ดีนะฮะ ซึ่งในคร่าวๆของ Smart Grid เนี่ยก็คือจะมีการใช้พวก Smart Meter พวก Smart Device ต่างๆนะครับ แล้วก็จะในระบบผลิตเนี่ยจะมีการใช้พลังงานหมุนเวียนมาก แล้วก็มีการใช้ระบบกักเก็บพลังงาน แล้วก็จะมีการเชื่อมต่อ Microgrid ซึ่ง Microgrid เนี่ยก็จะสามารถปฏิบัติการได้ทั้งแบบที่เชื่อมต่อ grid แล้วก็ไม่เชื่อมต่อ grid นะครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของ Smart Grid แล้วก็ จะมีโหลดชนิดใหม่ๆขึ้นมาอย่างเช่นรถ อี วี นะครับ หรือว่า Data Center ที่มีความเป็นโหลดที่มีความสำคัญนะฮะ แล้วก็ปัจจุบันผู้ให้บริการไฟฟ้าในหลายพื้นที่ในหลายประเทศนะฮะ ก็ กำลังพยายามที่จะพัฒนา Smart City นะฮะเพื่อให้รองรับกับ Smart Grid ก็คือมีการใช้พวก Smart Meter นะครับ แล้วก็จะมีการพัฒนา Smart House ขึ้นมาที่จะมี ระบบจัดการพลังงานภายในบ้านของตัวเองได้นะครับ ซึ่งในส่วนต่างๆของ Smart Grid เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีการ Optimize มันเนี่ย ก็จะทำให้ Smart Grid ของเราเนี่ยมีความเชื่อถือได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ แล้วก็จะเป็นนี่จะเป็นตัวอย่างแรกของการ Optimize นะครับ เป็นการ Optimize ในระดับ ที่พักอาศัยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราติด พี วี ไว้ที่บ้าน แล้วก็ พี วี เนี่ยจะมี ผลิตพลังงานได้สูงสุดที่ตอนกลางวัน แต่ว่า ตอนกลางวันเนี่ย คนมักจะไม่อยู่บ้านกันเลยทำให้โหลดน้อยนะฮะ เพราะนั้นกำลังผลิตส่วนเกินเนี่ยก็จะเสียไปโดยไร้ประโยชน์นะฮะ วิธีที่จะ optimize อย่างหนึ่งก็คือการที่เราจะ ใช้ ระบบกักเก็บพลังงานนะเป็น energy storage แล้วก็เมื่อเราจะใช้ storage แล้วเนี่ย เราจะต้องมีระบบควบคุมการชาร์จของมัน ซึ่ง ก็จะต้องเอ่อ ใส่ objective เข้าไปให้ controller นะฮะ อย่างอย่าง ของการใช้ในบ้านเรือนเนี่ยฮะ objective หลักๆ ก็คือการที่จะ ลดค่าไฟครับ เพราะนั้นเนี่ย input ที่จะต้องใส่เข้าไปใน controller เนี่ยก็อาจจะเป็น กำลังผลิต พี วี ณตอนนั้น แล้วก็ค่าไฟ แล้วก็โหลดณตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เอา input นี้นะครับ ไปผ่าน Math Model ของ controller นะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบออกมาว่า ตอนนั้นเราควรจะใช้พลังงานจาก พี วี เท่าไหร่ ควรจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เท่าไหร่ควรจะชาร์จมันเข้าไป หรือว่าเราควรจะซื้อไฟจาก grid เนี่ยเท่าไหร่ นะครับผม นั่นเป็นในส่วนของถ้าเกิดว่าเราใช้ storage แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้รถ อี วี แทน รูปแบบของ controller ก็จะต้องเปลี่ยนไป อาจจะต้องเปลี่ยนแปลง input ไป หรือว่าเปลี่ยน Math Model เพื่อให้เข้ากับการใช้งานกับ อี วี นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ย ประเภทของโหลด แล้วก็ประเภทของ source เนี่ย จะมีหลากหลายมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำการ coordinate controller เนี่ยนะครับ เราควบคุมมันอย่าง ร่วมกันเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะฮะ อย่างเช่นบ้าน ผู้ใช้ไฟเองก็จะได้ ลดระยะเวลาที่เกิดไฟดับขึ้นนะฮะ แล้วก็จะสามารถ ลดค่าไฟได้อย่างมาก ส่วนประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้ให้บริการไฟฟ้าหรือ utility นะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของอาจจะเป็น load regulation ที่ อย่างเช่นการส่งสัญญาณไปที่ตามบ้านต่างๆ บอกให้เขาเนี่ยสามารถจัดการโหลด ให้เข้ากับสถานการณ์ณตอนนั้นได้นะครับ แล้วก็อาจจะช่วยเพิ่ม reliability แล้วก็ จะลดการจ่ายกำลังย้อนกลับเข้า grid นะฮะ แล้วก็จะช่วย ยืดเวลาที่จะต้อง ปรับปรุงระบบได้นะครับ แล้วก็จะช่วยรักษาคุณภาพไฟฟ้าไว้ได้ด้วย ต่อมาก็จะเป็นการ optimize ในระดับ distribution and transmission นะฮะ อย่างเช่นระบบนี้นะฮะ ก็จะมีเป็น substation แล้วก็บวกกับ feeder แล้ว feeder เนี่ยก็จะต่อด้วย microgrid อีกทีหนึ่งทางด้านล่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้มันก็จะมีเอ่ออย่างเช่น network reconfiguration ก็คือ อาจจะ เปลี่ยน รูปแบบของวงจรเพื่อให้ ทิศทางของ power flow เนี่ยเปลี่ยนไป ซึ่ง การ optimize ก็คือการหา power flow ทิศทางของ power flow เนี่ยที่เหมาะสมที่สุดณตอนนั้นนะฮะ แล้วเราก็สามารถเอาย้อนกลับไปทำ network reconfiguration ได้ หรือว่าอย่างเช่นในเอ่อ optimal planning นะฮะ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามีโครงการที่จะติดตั้งเอ่อ charging station เราก็จะสามารถ optimal optimize ได้โดยการเอ่อ <coughs> หาว่าควรที่จะติดตั้ง charging station เนี่ยตรงไหนดี ถึงจะเหมาะสมที่สุดนะฮะ แล้วก็อย่างเช่น distribution energy management ก็คือ เราจะ จัดการพลังงานที่กระจายตัวอยู่เนี่ยยังไง เราจะให้กำลังมันไหลยังไง จะให้ส่วนไหนมันผลิต มากผลิตน้อย นั่นก็เป็นการ optimize อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ service restoration ก็ อาจจะเป็นอย่างเช่นเมื่อ feeder ที่เชื่อมต่ออยู่กับ substation นะฮะขาด ก็คือสวิตช์ตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะให้ microgrid เนี่ยช่วยจ่ายพลังงานสำรองเข้าไปใน feeder ก่อนก็ได้นะครับ จะทำให้ช่วยลดระยะเวลาที่เกิดไฟดับขึ้นนะครับ ต่อมาก็ Volt V A R Optimization นะฮะ ก็คือ อย่างเช่นการควบคุม cap bank การปรับ tap หม้อแปลงแบบออนไลน์ หรือว่าแม้แต่การที่ใช้เอ่ออินเวอร์เตอร์ที่สามารถที่จะจ่าย reactive power เข้าไปได้นะเพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยเกิด loss น้อยที่สุดนะครับ ต่อมาก็อาจจะเป็นหัวข้อใหญ่ก็คือ microgrid ในการ optimize เนี่ยเราก็อาจจะต้องทำการพิจารณาว่า ตอนไหนเนี่ยที่ Microgrid ควรจะเชื่อมต่อกับ grid หลัก หรือว่าตอนไหนที่ควรจะแยกออกไปทำงานแบบ islanding mode นะครับ ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อใหญ่นะครับ ก็คือ Microgrid ที่เชื่อมต่อกับระบบ ในการ Optimize ก็อาจจะเป็นว่า ตอนไหนที่เหมาะสมที่สุดที่ Microgrid ควรจะต่อ grid หลัก หรือว่าตอนไหนที่ควรจะทำเป็น Islanding Mode นะฮะ ต่อมาก็เป็นการบริหารความหนาแน่นในสายส่งนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีระบบผลิตที่กระจายตัวเยอะ เราก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องส่งกำลังด้วยความหนาแน่นสูงมากก็ได้นะครับณจุดจุดหนึ่ง เราก็จะบริหารได้ว่าจุดไหนให้ส่งจุดไหนให้ส่งน้อยลงนะครับผม ต่อมาก็เป็นในระบบ Optimize ในระบบ Generation นะฮะ ก็อย่างแรกจะเป็นในเรื่องของ electricity market ก็คืออาจจะเป็น wholesale market อย่างนี้ฮะ ก็คือเอ่อ unit commitment เนี่ยจะเป็นการที่มีผู้ผลิตหลายรายเสนอขายไฟฟ้าให้กับ utility นะฮะเอ่อซึ่งผู้ผลิตแต่ละรายเนี่ยก็ใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานที่ไม่เหมือนกันทำให้ราคาเนี่ยมันก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น utility ก็ต้อง optimize ว่าเขาควรจะซื้อพลังงานเนี่ยจากแหล่งไหน ถึงจะเหมาะสมที่สุดณตอนนั้นนะครับ ส่วน economic dispatch เนี่ยก็คือการที่หลังจากที่ซื้อกำลังผลิตมาแล้วเนี่ยแล้วแล้วเราจะจ่ายยังไง เราจะวางแผนจ่ายยังไง จะวางแผนในรายวัน รายชั่วโมง หรือแม้แต่รายนาทีนะฮะ ซึ่งในการที่จะ optimize เอ่อสองอย่างเนี่ย จะต้องใช้จะมีตัวแปรที่มหาศาล แล้วก็จะมีเงื่อนไขข้อจำกัดที่เยอะมากนะครับทำให้จะต้องใช้การคำนวณใช้พลังคำนวณที่มหาศาลเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเเรื่องของการ optimize การคำนวณเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็น centralized กับ distribute control นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้แหล่งพลังงานแบบกระจายตัว อี อี อาร์ เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้แค่ centralized control เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ เพราะว่าจะต้องให้ความสำคัญกับ cyber security มากขึ้น เราก็จะต้องใช้เอ่อ distributed control เนี่ยเข้ามาช่วยเสริมนะฮะเพื่อเป็นการ optimize ระบบให้เอ่อ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะมี Cyber Security ที่สูงขึ้น มาก็เป็นการ Optimize ในเรื่องของ Reliability นะฮะ ก็คือ Smart Grid เนี่ยจะต้องพึ่งพาการสื่อสารเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะเชื่อมต่อระบบต่างๆ เข้ากับระบบ SCADA นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่มีการสื่อสารเนี่ย Cyber Security ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าอาจจะทำให้เอ่อ <coughs> เกิดภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดข้อมูลผิดพลาด หรือว่าที่เรียกว่า bad data หรือ false data injection นะครับ ซึ่งในการ optimize เนี่ยผู้ให้บริการไฟฟ้าเนี่ยก็จะคอยเช็คอยู่ตลอด เช็คเอ่อ state estimation อยู่ตลอดนะฮะว่ามีข้อมูลผิดพลาดหรือไม่ เมื่อ utility เนี่ยเจอข้อมูลที่มีความผิดพลาดเนี่ยเมื่อเขาเช็คตลอดแล้วเนี่ยก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องเหมาะสมได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่ม reliability ให้กับ Smart Grid นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการใช้ เอ ไอ ใน Smart Grid นะฮะ เอ ไอ อาจจะไม่ได้เป็นการ optimize Smart Grid โดยตรง แต่ว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยในการ optimize นะครับ ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยจะต้องใช้ควบคู่กับ Big Data Analytics นะฮะ ซึ่งใน Smart Grid เนี่ยเราก็มีอุปกรณ์ที่คอยเก็บ Data ไว้อยู่แล้ว อย่างเช่น SCADA หรือว่า เอ เอ็ม ไอ Advanced Measuring Interface นะครับ แล้วก็ พี เอ็ม ยู Phase Measurement Unit นะฮะ หรือว่า ไอ อี ดี Intelligent Electronic Device นะครับผม หรือว่าแม้แต่สภาพอากาศก็เป็น Data อย่างหนึ่งที่นำมาใช้ Optimize ได้ ซึ่งในการที่เอา Data เนี่ยไป Optimize เนี่ยก็จะใช้งานได้สองทางครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยเอาไปใช้กับ Power System Analytics อาจจะเป็นการ forecast ว่ากำลังผลิตช่วงนี้จะมีเท่าไหร่สำหรับโซลาร์หรือว่าอาจจะเอาไปช่วยในการตรวจจับ false detection หรือว่าเอาไปใช้ตรวจจับ harmonic ที่อาจจะกำลังจะเกิดขึ้นอยู่ในระบบ หรือว่าเอาไปใช้ระบุ topology ปัจจุบันของวงจรว่า เช่นว่าปัจจุบันมีโหลดต่ออยู่เท่าไหร่ต่ออยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็อาจจะช่วยในการคำนวณเรื่องของการหา power flow ที่เหมาะสมที่สุดนะทำให้คำนวณได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะนำ Data เนี่ยไปใช้งานในเรื่องของ Power System Operation อย่างเช่นการช่วยในการบริหารจัดการทรัพย์สินหรือว่าอุปกรณ์ในระบบนะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่องของ Demand Response แล้วก็ช่วยเรื่องของเอ่อ Cyber Security นะครับผม โดยสรุปก็คือในอนาคตเนี่ยจะมีการรูปแบบการใช้พลังงานเนี่ยเปลี่ยนไป ระบบ grid ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเป็นแบบ Smart Grid เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องมีการปรับโครงสร้างพื้นฐานให้มีความเหมาะสม และพร้อมที่จะเปลี่ยนผ่านไปใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านั้นนะฮะ ซึ่งก็จะทำให้มีงานวิจัยต่างๆในเกี่ยวกับการเปลี่ยนไปใช้ Smart Grid เนี่ยเยอะขึ้นมีหลายหัวข้อมาก โดยหัวข้อ Optimization เนี่ยนะฮะก็จะเป็นหัวข้อเล็กๆที่จะเข้าไปแทรกอยู่ในทุกๆหัวข้อ เพื่อที่จะช่วยในการแก้ปัญหา แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยสูงสุด เพราะฉะนั้น Optimization ก็จะมีความสำคัญอย่างมากนะครับ แล้วก็เมื่อเรา Optimize แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ระบบเนี่ยมีความชาญฉลาดมากขึ้น เราจะได้ใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้น แล้วเราก็จะทำให้ระบบเนี่ยมีความยั่งยืนนะครับผมขอบคุณครับ